Hi สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Yoyond Channel จากกินข้าวเช้าเสร็จแล้วก็เช็คเอาท์ออกจากโรงแรม วันนี้โยจะพาทุกคนไปเที่ยวหมู่บ้านแม่กำปอง อยู่ไม่ไกลจากโรงแรม ขับรถประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ก็ถึงหมู่บ้านแม่กำปองแล้วค่ะทุกคน ถ้าเพื่อนๆคนไหนขับรถมาเที่ยวเอง ถนนค่อนข้างแคบ ขับรถระวังด้วยนะคะ ขับรถแป๊บเดียวก็ถึงแล้วจ้า หมู่บ้านแม่กำปอง ภายในหมู่บ้านหรือว่าภายในชุมชนก็จะมีร้านค้า ร้านอาหารพื้นเมืองขายตลอดถนนทั้งสองฝั่งเลยนะคะ อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ ไข่ปาล์ม อืม มันจะอยู่ในกระทงใบตอง แล้วก็เอามาย่าง อ๋อ แบบนี้นี่เอง ราคา ยี่สิบ บาท ไม่แพงเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเดินดูต่อ ภายในชุมชนก็มีโฮมสเตย์ด้วยนะ เผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนอยากจะมาพัก อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศ หมู่บ้านแม่กำปองก็ search หาโฮมสเตย์แม่กำปองได้เลย มีเยอะมากที่พัก ราคาก็ไม่แพงด้วย มีสินค้าให้เลือกเยอะเลย อันนี้ก็น้ำผึ้ง อันนี้อะไรเอียงวะ ซื้อจิ้มแค่สิบบาท อ๋อ ไส้ย่าง เดี๋ยวลองสักไม้ สิบบาทเอง <laughs> อืม แม่ค้าก็ชี้บอกให้จิ้มก่อนกิน
จิ้มก่อนพี่ จิ้มก่อนพี่
แต่ไม่ทันแล้ว <laughs> โยหิว ไม่จิ้มก็อร่อยแล้วค่ะทุกคน อืม เดินไปต่อค่ะทุกคน อืม โอ้ อืม ตัวอ่อนผึ้งนึ่ง ภายในหมู่บ้านแม่กำปองก็จะมีนักท่องเที่ยว แวะมาเที่ยวชมอยู่ตลอด บรรยากาศคืออบอุ่นแล้วก็ Amazing มากๆเลย โดยเฉพาะจุดนี้ที่นักท่องเที่ยวต้องมาเช็คอิน ร้านข้าวซอยกอยใจ เดี๋ยววันนี้โยจะพาทุกคนมากิน มากินน้ำพริกอ่องค่ะทุกคน อยากกินมานานแล้ว ไม่เคยลองสักที เดี๋ยววันนี้ขอจัดเลยแล้วกัน ปกติโยเคยกินแต่น้ำพริกหนุ่ม นี่ก็คือครั้งแรกของโยกับน้ำพริกอ่อง <laughs> รสชาติก็ไม่เผ็ดมาก กินคู่กับแคบหมูกรอบๆ พร้อมผักลวก โอ้ย มันอร่อย แล้วก็กินง่ายมากแบบกรุบกริบ <laughs> ไปเดินหาของกินกันต่อ อากาศร้อนๆแบบนี้ ต้องนี่เลย ไอศครีม ได้มาแล้วไอศครีมมามานั่งกินไอศครีมกันค่ะทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมคะเราจะมานั่งกินไอศครีมพร้อมกับบรรยากาศแบบนี้เย็นสดชื่นมากๆเลยค่ะทุกคน หลังจากไปกินน้ำพริกอ่องมาแล้วก็มาเติม ของหวานไอติม มะพร้าวจ้า อุ๊ย อืมหวานหอมกำลังดีเย็นๆสดชื่นมากๆหลังจากเดินเที่ยวกินอิ่มและแวะซื้อของฝากที่หมู่บ้านแม่กำปองเสร็จเรียบร้อยละขากลับเข้าเมืองเชียงใหม่ผ่านไร่สตรอเบอรี่พอดีโยจะพาแวะเก็บสตรอเบอรี่ซะเลย ก่อนอื่นก็เดินมาเอาอุปกรณ์ไปเก็บสตรอเบอรี่ก่อนค่ะทุกคนนี่ไง กระป๋องอุ๊ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะอ๋อถังถังเล็กๆแล้วก็มีกรรไกรนะคะ อุปกรณ์เก็บสตรอเบอรี่ของเราแอ เจอละ แดงๆลูกใหญ่ๆว้าวสดมากแดงๆลูกใหญ่ๆอืมเปรี้ยวปากที่ไร่ทานทองก็จะมีนักท่องเที่ยวแวะมาเก็บสตรอเบอรี่อยู่เรื่อยๆเพราะไร่ทานทองเป็นทางผ่านพอดีและเหมาะมากที่จะหากิจกรรมทำสนุกๆแบบนี้ โอเคพอละเดี๋ยวโยจะเอาสตรอเบอรี่ไปชั่งก่อนเห็นไหมคะลูกสวยๆทั้งนั้นเลยรีบๆทำเวลาก่อนเดี๋ยวโยจะพาทุกคนไปเที่ยวอีกหนึ่งที่
ได้เลยครับ
ได้เลยค่ะ โอเค
เฮ้เฮ้เลยนะห้องนั้นลูกไปไหน
เดินทางกันต่อค่ะทุกคนอีกหนึ่งสถานที่ที่พลาดไม่ได้คือน้ำพุร้อนแถวนี้น้ำพุร้อนมีหลายที่มากแต่เที่ยวนี้โยจะพาไปที่น้ำพุร้อนสันกำแพงตามโยมาเลยค่ะทุกคนขับรถมาตามป้ายบอกทางเรื่อยๆ ใกล้ละใกล้ละเห็นป้ายละน้ำพุร้อนสันกำแพงขับไปต่ออีกสามกิโลเมตร ใกล้ถึงแล้วค่ะว้าวตรงนี้สวยจังร้านสปาร้านนวดสวยมากๆถ้าเราขับตรงไปก็จะเป็นน้ำพุร้อนรุ่งอรุณแต่ตอนนี้เรากำลังจะเลี้ยวขวา ไปกันที่น้ำพุร้อนสันกำแพง ถึงแล้วค่ะน้ำพุร้อน แต่แต่แต่ จอดรถซื้อบัตรผ่านประตูก่อนสำหรับเอารถยนต์เข้าไปจอดด้านในตรงนี้ละค่ะจะได้ไม่ต้องเดินไกล ตอนนี้โยก็เดินเข้ามาถึงในส่วนของน้ำพุร้อน แล้วก็เห็นนักท่องเที่ยวมาพักผ่อนกันเยอะมากๆ มานั่งเล่นมาสปาเท้า ในจุดที่เป็นคลองน้ำไหลผ่าน จะมีป้ายบอกว่าจุดนี้อุณหภูมิน้ำร้อนเท่าไหร่ ฟังเสียงนะคะ เสียงเดือด อุ้ย เดินเข้ามาใกล้ๆแล้วรู้สึกร้อนถึงถึงไอไอไอร้อนของของน้ำมากๆเลย มาไปดูจุดกำเนิดน้ำพุร้อน ตรงนี้ก็จะเป็น แรงดันธรรมชาติใต้พิภพหรือว่าแรงดันใต้ใต้ดินนั่นเอง
เดี๋ยวเราจะไปซื้อไข่มาแช่ก่อนนะคะทุกคน <laughs> ซื้อไข่หน่อยค่ะ อัน อ๋อ มันได้หลายใบขนาดนี้เลยเหรอ ได้สามใบเลยเหรอ อ๋อ
สามใบยี่สิบห้าบาทเอง เอาเอาอันนี้ละค่ะ เอา
ไข่ไปต้มกันค่ะทุกคน <laughs>
แต่ก่อนอื่นที่เราจะเอาไข่ลงไปต้ม เอาถุงซอสออกก่อนนะ แล้วค่อยหย่อนไข่ลงไปต้ม และที่สำคัญอย่าลืมจำหมายเลขที่เราห้อยไข่ไว้ด้วยนะ อย่าไปหลงไข่คนอื่นเขาล่ะ อุ๊ย ไม่ใช่ อย่าไปหลงไข่ไก่คนอื่นเขาล่ะ
ตอนนี้ก็มานั่งรอไข่สุกนะคะ เราจะต้มกันแค่ ห้านาที มารอดูกันสิว่าไข่ของเราจะออกมาเป็นยังไงนะคะทุกคน ได้เวลามาเอาไข่กันแล้วค่ะทุกคน ดูสิว่าไข่ของเราจะออกมาเป็นยังไง <laughs> เบอร์ที่เก้านะคะ โอเค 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 อุ๊บ อุ๊บ ได้มาแล้ว ไปแล้วค่ะ
ก่อนจะกลับโยขอลองดูหน่อยสปาเท้าตั้งแต่ป่วยเป็น heat stroke เมื่อปีที่แล้วอุณหภูมิในร่างกายระบบระบบในตัวเองไม่เหมือนเดิม แล้วก็อยู่ในที่อากาศร้อนๆไม่ได้ ร่างกายขับความร้อนออกไม่ทันก็เลยกลัว กลัวแดดแล้วก็กลัวความร้อน สรุปว่าไม่รอดนะโย One day trip จบแล้วจากนั้นโยก็เดินทางเข้าเมืองเชียงใหม่ แต่วันนี้โยพักที่ Content Villa เชียงใหม่ แถวอำเภอหางดง ใกล้ๆแถวสนามบินเชียงใหม่ จะได้เดินทางขึ้นเครื่องแบบง่ายๆ สบายๆ ไม่ต้องรีบ มาโยจะพาเข้าไปดูห้องพักกันค่ะทุกคน ภายในห้องพักก็จะมีเตียง มีโซฟา แล้วก็มีระเบียงด้านนอก ที่สำคัญ คอนเทนต์วิลล่าเชียงใหม่ เงียบสงบเหมาะมากกับการนอนณตอนนี้สำหรับโย เพราะว่าเหนื่อยเหลือเกินวันนี้ one day trip ไปสามที่ <laughs> พอกลับมาถึงที่โรงแรมก็ อยากเอนหลังมากๆเลย เดี๋ยวขอดูห้องน้ำก่อน ห้องน้ำสะอาดสะอ้าน แล้วก็ที่พักยังมีสระว่ายน้ำด้วยนะคะทุกคน สตรอเบอรี่ที่ไปเก็บมาล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน มาค่ะ อืม หวานอมเปรี้ยวนิดๆ เพราะว่ามันสุกกำลังได้ที่ อืม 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 อร่อยมาก มา มาต่อกันที่ไข่ต้มจากน้ำพุร้อนนะคะ ตอนนี้เราจะมาดูกันสิว่าไข่ห้านาที มันจะออกมาเป็นยังไงกันนะคะทุกคน
อ๋ออ๋อ ไม่แตก อ๋ออ๋อ เอายังไงดีอ่ะ ก็ ก็ one ก็ two ที่อ๋อ ไม่แตก โอเค
แตกละ มาดูซิว่า ไข่ห้านาทีจากน้ำพุร้อนออกมาเป็นยังไง โอ้ไข่ลวกนี่เอง ชิมก่อน อืม รสชาติก็ โอ้ย ไข่ลวกนี่เอง เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับทริปนี้เที่ยวเชียงใหม่เจ้า มาแอวเหนือกันนะคะ สำหรับทริปนี้ สวัสดีค่ะ บาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในทริปถัดไป เราจะไปเจอกันที่ที่ไหนดีอะจะกลับภูเก็ตแล้วค่ะ จะบินกลับภูเก็ตแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ที่ภูเก็ตค่ะ สวัสดีค่ะ บาย เจอกันที่ทะเลนะคะ